สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ผ่านไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับในส่วนของการเซ็น เซ็น MOU ร่วมกันนะครับ ก็เป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับ ระหว่าง พรรคที่มาจับมือกันในการขับเคลื่อนหรือว่าการ ฟอร์มทีมรัฐบาลนะครับทั้งหมดแปดพรรคการเมืองนะครับ นำโดยพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองนะครับแล้วก็รวมกันกับ พรรคเล็กๆนะครับทั้งหมดรวมแล้วเป็นแปด พรรคการเมืองนะครับที่ได้มีการเซ็น MOU อย่างเป็นทางการเมื่อช่วง เย็นวัน ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้มีการตกผนึกร่วมกันในเรื่องของสิ่งที่จะทำแต่สิ่งที่ทางสเกษตรวันหยุดจะพาทุกท่านมาดูก็คือ ในส่วนของ MOU ที่เกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรในด้านการเกษตรนะครับ ในส่วนของ MOU ทั้งหมดยี่สิบสามข้อเนี่ยตรงนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลในส่วนของ ภาพจาก สำนักข่าวสปริงนิวนะครับที่ทางสเกษตรวันหยุดนำ ภาพมาเผยแพร่ต่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ในส่วนของ สปริงนิวนะครับในส่วนยี่สิบสามข้อ MOU ที่ลงนามแล้วนะครับ ยี่สิบสามข้อเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับทางด้านเกษตรซึ่งเดี๋ยวก็ จะพาทุกท่านไปขยายผลต่อนะครับโดย สามข้อที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรเนี่ยก็ไปเชื่อมโยงกับนโยบายหลักที่เป็นด้านการเกษตรของเพื่อไทยกับของก้าวไกลนะครับก็คือก้าวไกลได้ที่หนึ่งเพื่อไทยได้ที่สองเนี่ยก็เอานโยบายทางด้านการเกษตร เกือบน่าจะครบทั้งหมดนะครับมามาผลักดันนะครับทำให้เกิดในส่วนของ การปฏิบัติเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันไปนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรทุกท่านต้องมาดูว่า พรรคก้าวไกลจะสามารถที่จะได้เป็นรัฐบาลไหมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรัฐบาลก็จะมีนโยบายที่ค่อนข้างจะ น่าจะเป็นข้อดีสำหรับเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ก็คือ ในเรื่องของการเมืองว่าเราจะเลือกพรรคอะไรก็คงต้องพักไว้ก่อนนะครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่าผ่านไปแล้ว พรรคไหนได้จัดตั้งรัฐบาล ก็คงอยู่ได้ไม่เกินสี่ปีทีนี้เราจะมาดูว่าสี่ปีเนี่ย มีอะไรที่เขาจะทำให้เรา มี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ้างนะครับที่เราเลือกไปหรือไม่ได้เลือกก็แล้วแต่นะครับ โดยยี่สิบสามข้อตกลงเนี่ยก็ไล่ไปนะครับก็คงจะไม่ได้พาท่านผู้ชมไล่ทุกข้อแต่พาไล่เฉพาะข้อที่เกี่ยวข้องกับ ในส่วนของเกษตรกรนะครับหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับ ในส่วนของ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะเมื่อกี้สามข้อไม่ใช่ถ้าพูดภาพรวมก็น่าจะประมาณสี่ข้อหลักๆนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นข้อตกลงข้อที่ยี่สิบสามนะครับ ยกเลิกก็คือพูดง่ายๆคือเป็นสุราเสรีนะครับสุราเสรีนะครับ สุราเสรี ก็คือทำให้ สามารถที่จะผลิตในส่วนของ เอ่อ เหล้าหรือว่าสุราเนี่ยได้โดยง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปขออนุญาตหรือไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรนะครับก็มันก็จะมาเชื่อมต่อในส่วนของเกษตรกรสามารถที่จะใช้วัตถุดิบทางการเกษตรโดยส่วนใหญ่เนี่ย เหล้าหรือสุราเนี่ยวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตก็จะเป็น เกษตรนะครับเป็นสินค้าทางการเกษตรไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นผลไม้ต่างๆหรือว่าจะเป็นผักอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็นโยบายข้อที่สิบเอ็ดก็จะมาเชื่อมกับสร้างนวัตกรรมเพิ่มมูลค่าของพรรคก้าวไกลนะครับก็คือสุราก้าวหน้านะครับ ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรนะครับ นี่คือนโยบายข้อที่สิบ สิบนะครับในเรื่องแอลกอฮอล์จะไปเชื่อมกับเกษตรส่วนข้อที่สิบเอ็ดนี่ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับจริงๆก็ รัฐบาลใครมาก็ถ้าทำข้อนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับก็คือ เกิดผลประโยชน์นะครับกับประชาชนจริงๆในเรื่องของที่ดินนะครับ คืนที่ดินประชาชนสิบล้านไร่นะครับแล้วก็ตั้งกองทุนพิสูจน์สิทธิ์ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับยุติข้อพิพาทออกเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรหลักๆก็คือเน้นในเรื่องของการ พยายามออกเอกสารสิทธิ์ที่ทำกินให้กับเกษตรกรครับโดยเฉพาะ ที่ดินที่ไม่ว่าจะเป็นสปก.หรือว่าที่ดินการถือครองแบบต่างๆนะครับก็ นโยบายของรัฐบาลที่เซ็น MOU กันในการฟอร์มทีมรัฐบาลก็คือพยายามที่จะจัดสรรในเรื่องของที่ดินนะครับเป็นการปฏิรูปที่ดินทั้งระบบนะครับ ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับในส่วนของ นโยบายเพื่อไทยเช่นกันนะก็คือห้าสิบล้านไร่ที่ดินทำกินนี้นะครับแก้กฎหมายจัดหาที่ดินทำกินให้พี่น้องประชาชนเร่งรัดออกโฉนดในพื้นที่พิพาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ที่ดีนะครับที่พี่น้องเกษตรกร น่าจะได้เฮนะครับในส่วนของถ้ามีตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ไปดูที่เกี่ยวข้องกับเกษตรอีกนะครับก็คือ ในส่วนของเป็นปศุสัตว์นะครับข้อที่สิบเจ็ดนะครับก็คือส่งเสริมรักษาผลประโยชน์เกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับรัฐก็จะมีนโยบายออกมาในเรื่องของการนำ ไม่ว่าจะเป็น ปลดหนี้เกษตรกรลดต้นทุนนะครับ ต่อยอดหารายได้นะครับก็ครอบคลุมหมดนะครับในส่วนของข้อสิบเจ็ดเนี่ยซึ่งก็นอกจากนั้นก็ยังไปเชื่อมโยงกับนโยบายของเพื่อไทยนะครับก็เพิ่มรายได้สามเท่าในสี่ปีนะครับพักหนี้เกษตรกรนะครับ ก็นี่ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับในส่วนของข้อที่สิบเจ็ดรวมทั้ง ส่งเสริมปศุสัตว์นะครับในเรื่องของปศุสัตว์เกษตรนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับนี่คือข้อที่สิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบแปดก็เกี่ยวข้องกับในส่วนของ เกษตรกรเช่นกันนะครับโดย เน้นไปที่การประมงนะครับประมงก็จะเป็นนโยบายหลักของ พรรคเพื่อไทยนะครับที่เอามาขับเคลื่อนต่อนะครับ ก็เนี่ยนะครับปลดล็อกปัญหาประมงไทยพลิกฟื้น ชีวิตพี่น้องชาวประมงอีกครั้งนะครับ ก็รื้อกฎหมายใหม่นะครับดูกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะครับเจรจาข้อตกลง เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวประมงเนี่ยได้มีการทำเกษตรที่ ที่ง่ายขึ้นแล้วก็มั่นคงแล้วก็ถาวรนะครับปลดล็อกประมงพื้นบ้านขนาดเล็กไม่ต้องขออนุญาตนะครับจดทะเบียนได้ฟรีนะครับไม่ต้องยุ่งยากในเรื่องของการจดทะเบียน ฟื้นฟูเศรษฐกิจประมงและทรัพยากรทางทะเลนะครับ คืนโอกาสเรือประมงพาณิชย์ไทยที่หายไปกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มการส่งออกผลผลิตอาหารทะเลนะครับก็เป็นในส่วนของนโยบายด้านประมงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพรวมที่ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ในส่วนของนโยบายหลักๆที่เกี่ยวข้องกับทางการเกษตรอยู่ประมาณสี่ข้อนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งก็คือ เป็น MOU ที่ที่สิบนะครับยกเลิกการผูกขาด อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็สิบเอ็ดปฏิรูปที่ดินทั้งระบบนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ส่งเสริมรักษาผลประโยชน์เกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ข้อที่ สิบแปดนะครับ แก้ไขในส่วนของ กฎหมายประมงนะครับเพื่อพัฒนาอาชีพในส่วนของ พี่น้องชาวประมงนะครับก็ถือว่า เป็นข้อดีนะครับ ที่ทางรัฐบาล ที่พรรคที่ฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลนะแปดพรรคนะครับมาทำ MOU ร่วมกันนะครับแล้วก็ลงนามไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับก็ทางส.เกษตรวันหยุดก็ไม่ได้เชียร์พรรคการเมืองไหนเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็คือเนื่องจากว่าก้าวไกลกับ เพื่อไทยเนี่ยก็ มาเป็นที่หนึ่งกับที่สองเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็มีการทำนโยบายที่จะขับเคลื่อนในเรื่องการเกษตรก็นำมาแชร์ข้อมูลให้กับ ท่านได้รับชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ พรรคก้าวไกลแล้วก็เว็บไซต์พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณข้อมูลจาก สำนักข่าวสปริงนิวนะครับ ขอบคุณครับ